สวัสดีค่ะ ลูกๆกอไก่ วันนี้ครูแม่ติ๋มขอมาพบลูกๆป.1 ในวิชา เรามาดูตัวอย่างที่1กันค่ะ ดูสิคะ เรามีส้มอยู่เท่าไหร่ ตอนแรกเรามีอยู่ 1 2 3 เอาไปซื้อเพิ่มมาอีก ไปซื้อเพิ่มมาอีก 1 การซื้อเพิ่มก็คือการเอามารวมกัน หรือเรียกว่าการบวกนั่นเอง ได้กี่ผลคะ ไปค่ะ มาดูซิ อะไรเอ่ย แมวสีน้ำตาลมาแล้วค่ะ กี่ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัวใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูที่มีอะไรมาอีก เจ้าสีเทา 1 ตัว 2 ตัว ปั๊บ ทีนี้นักเรียนลองรวมกันสิคะ แมว 5 ตัวกับแมว 2 ตัวรวมกันได้เท่าไหร่ คำตอบถูกต้องเหมือนคุณครูไหมเอ่ย มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ มีอะไร โอ้ มีนกน่ารักเกาะอยู่บนต้นไม้ กี่ตัวคะลูก 5 ตัว นั่นบินมาอีกแล้ว กี่ตัวคะลูก 1 ตัว ก็คือเอา 5 มารวมกับ 1 โดยเราใช้เครื่องหมายว่า 5 บวก 1 ได้คำตอบเท่าไหร่คะลูก ถูกต้องเหมือนคุณครูไหมเอ่ย จากการดูตัวอย่าง ลูกๆคงเข้าใจเรื่องการบวกกันแล้วนะคะ หยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ แล้วลองทำดู ถ้าทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูแม่ติ๋มดูบ้างนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมล้างมือนะคะ ฟังเพลงเพราะๆสักเพลงค่ะ สวัสดีค่ะ